ก็แล้วแต่ว่าท่านมี มีพลังจิตที่จะดูจิตของแต่ละคนได้หรือเปล่าอย่างพระพุทธเจ้านี่ ท่านแสดงธรรมเสร็จท่านบอกอัญญาโกณฑัญญะเธอรู้แล้วหนอเนี่ย พระพุทธเจ้าสามารถดูจิตของพระอัญญาโกณฑัญญะได้ แล้วเวลาแสดงธรรมเสร็จพระ พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านก็รู้ขึ้นมา ท่านสามารถอ่านจิตของผู้อื่นได้ รู้ว่าจิตของท่านเหล่านี้ไม่มีกิเลสอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าไม่มี ไม่มีอภิญญาไม่สามารถอ่านจิตใจของได้ ของแต่ละท่านได้ก็ต้องอาศัยคุยกัน สนทนาธรรมกัน เหมือนกับเรานักศึกษาเราจบ ปริญญาแล้วก็คุยกับคนที่จบปริญญาได้ ว่าเขาจบ แบบเราหรือเปล่า ว่าเขาจบจริงหรือเปล่าเขาผ่าน หลักสูตรนี้ได้ยังไงเขาเข้าใจหรือเปล่า เราสามารถตรวจสอบได้ ด้วยการสนทนากัน แต่ถ้ามองกันหน้าตาเฉยๆบางทีดูไม่ออก